ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ดูแนวทางการทำ เครื่องปั่นโค้กวุ้นนะครับ อันนี้ผมทำเองนะครับผม ทำเองนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม คือผมก็ทำโครงขึ้นมาเองครับทำ body ขึ้นมาเองให้พ่อทำขึ้นมาให้นะครับ นะครับทำ body ทำโครงขึ้นมา อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับผม อ่า ครับมีถังมีอะไรมีลูกกระล้อสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับผม ให้ดูเอ่ยอ่าเห็นไหมครับ มีล้อนะครับสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับ ถังด้านในนี้เป็นถังสแตนเลสนะครับ ถังที่ใส่ปั่นไอติมหลอดนะครับ ทุกคน ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ แผ่นสแตนเลสนี่สามารถถอดได้นะครับ ทุกคนอ่ามาเริ่มกันเลย ครับ ทีนี้มันก็มีโครงนะครับ ผม มีโครงมีแกนนะครับ อ่าเห็นไหมเอ่ย มีมอเตอร์นะครับ มี ตัวจ่ายไฟนะครับหม้อแปลง นะครับ เห็นไหมเอ่ยแต่ว่าทีนี้ผม ใช้แบบต่อตรงเลยมันไม่ได้ครับ ไฟมันตกถ้าเวลาเราไปขายงาน <coughs> ขายงานแล้วเนี่ยไฟมันตก มอเตอร์มันปั่นแรงไม่มากครับ ผมก็เลยจะใช้ตัว เร่งตัว speed มอเตอร์ช่วยอีกตัวนะครับ <coughs> เพื่อเวลาที่เรา เวลาที่เราไปปั่นไอติมขายที่ไอปั่นโค้กวุ้นขายที่ตลาดนัดหรือตามงานเนี่ย มันจะได้ มอเตอร์หมุนได้ปกตินะครับ ไม่เบาไปไม่อะไรถ้าเบาไปมันก็จะแข็งช้านะครับ ถังวุ้นมัน ขวดวุ้นโค้กมันก็จะแข็งช้านะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางการทำนะครับ มันก็จะมีโครง <coughs> มีแกนนะครับ แล้วก็มีที่วางขวดโค้ก น้ำอัดลมนะครับ ในนี้สามารถใส่ได้ เต็มที่เลยสามสิบขวดนะครับ ตามช่องและข้างๆนะครับ สามสิบขวดแต่จริงๆมันจะใส่ได้มากกว่านี้นะครับ ทุกคน <coughs> เพราะว่าเขาจะวางเทิร์นบนด้วย ส่วนถังด้านในเนี่ยผมใช้เป็นถังสแตนเลสของ ถังไอติมหลอดนะครับ ถังปั่นไอติมหลอด เอ่อ <coughs> ถังปั่นไอติมหลอดอันนี้รู้สึกจะราคา สี่พันสองร้อย ครับ ถังอย่างเดียวอะ ครับเพราะว่าสาเหตุที่ใช้ถังปั่นไอติมหลอด เพราะว่ามันช่วยเราได้ครับทุกคน มันทำให้น้ำแข็งละลายช้านะครับ ที่ผมไปดูจากที่ทุกคนเขาทำมา <coughs> น้ำแข็งมัน ละลายไวนะครับ ของท่านอินเขาเพราะว่าน้ำแข็งมันเกาะขอบด้านล่างออกด้านนอกนะครับ ทุกคนเกาะขอบเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ถังไอติมหลอดน้ำแข็งมันเกาะไม่ได้ครับ เพราะมัน ไอ้น้ำแข็งมันเหยออกมาไม่ได้ มันจะอยู่แต่ข้างในเลย มันก็จะช่วยเราประหยัดน้ำแข็งประหยัดเกลือนะครับ และที่สำคัญมันจะ มีความทนทานสูงนะครับ พวกนี้นะครับ สามารถใช้งานได้นานนะครับ ลืมไปเลยครับ ทำครั้งหนึ่งโครงไม่ว่าจะเป็นโครงเป็น body แล้วนี้ผมเน้นความแข็งแรงครับ แต่ว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ นะครับผม อ่า มันก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับถังปั่นไอติมจะมีลูกปืนบนล่างนะครับ แล้วก็แกนเอาไว้สวิง แล้วก็มีมอเตอร์เป็นตัวเหวี่ยงแกนสวิงครับทำให้โค้กมัน ทำให้ขวดโค้กมันมันหมุนนะครับ หมุนแล้วทีนี้ มันก็จะกลายเป็นวุ้นนะครับ อ่า แต่ทีนี้มาเข้าเรื่องของเราเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ ต่อแผงวงจร speed มอเตอร์นะครับทุกคน เข้าไปแทน เข้าที่บล็อกตัวนี้ครับ เพื่อเป็นควบคุมมอเตอร์ว่าจะให้แรงมากแรงน้อยนะครับ เดี๋ยวทุกคน ครับมาต่อกันเครื่อง ปั่นวุ้นโค้กนะครับผม หลังจากที่ ผมแนะนำให้ดูอุปกรณ์ทั้งหมดไปแล้วนะครับมาครับผม อันนี้ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เห็นไฟเข้าหม้อแปลงแล้วครับ ครับ เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวใครอาจจะไม่เห็นตัว ใต้นี้ครับว่าเป็นยังไงครับนี่ครับเป็นเดือยนะครับ อ่ามาเดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องกันดูว่า ว่าใส่ชุดวงจร speed มอเตอร์เข้าไปแล้วจะเป็นไงครับ เปิด อ่าผมทำสวิตช์ไว้นะครับ อันนี้มันจะโชว์โวลต์ครับ โชว์แอมป์นะครับ นะครับ แล้วอันนี้เป็น ระดับความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ มาครับเริ่มไอตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ ตัว stop นะครับผม อ่ามาเริ่มครับผม อ่าเริ่มไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงครับดู อ่าครับ ตอนนี้ไปที่ เจ็ดสิบ แล้วครับ อ่า เป็นไงครับผม ดูมันจะโชว์สถานะโวลต์แล้วก็แอมป์นะครับ ข้างล่างแอมป์ข้างบนโวลต์อ่าไป แปดสิบสี่ ครับ อ่า ยังไงครับผม นะครับ ถ้าใคร มีปัญหาอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ลอง คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผม ครับ ลองไปหนึ่งร้อยแล้วครับ อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป ดูครับว่าจะเป็นไงครับ speed อ่า เป็นไงครับผม อ่า ปิดฝาแล้วมันจะหน้าตาเป็นนี้ครับผม อ่า ครับ อ่า เห็นไหมครับ ใส่ตัว speed มอเตอร์เข้าไปแล้วทีนี้มันก็จะทำงานง่ายขึ้นครับ เราจะเร่งจะเบาเราก็ได้ ตามใจเรานะครับ ที่เราชอบเลยครับทีนี้ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอน ใช้งานจริงๆกันนะครับ ตอนปั่นวุ้นจริงๆนะครับ ว่ามันเย็นไวไหมแต่ว่าเครื่องนี้ผมเคย ปั่นแล้วมัน ประมาณสิบนาทีครับ แต่ว่าเครื่อง เครื่องก่อนหน้านี้ผมทำ เครื่องปั่นวุ้นสองเครื่องนะครับ ทุกคน เครื่องก่อนหน้านี้มันจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีแต่ตัวนี้ เหลือแค่ประมาณสิบนาทีนะครับ ทุกคนเพราะว่ามอเตอร์มัน speed ได้ครับ มันทำให้ไวได้ให้ช้าได้นะครับ มันก็เลยเพิ่ม นะครับ ยังไง เดี๋ยวลองไปดูตอนที่ปั่นจริงๆนะครับ ที่ขายที่ตลาดกันนะครับ ทุกคน